น้องเกลค่ะมาร่วมแบบเปิดงานปีใหม่
ใช่ค่ะก็
เปิดงานวันเด็ก
วันเด็ก ใช่เหมือนเป็นธรรมเนียมเนาะว่าวันเด็กต้องมาไอคอนสยามค่ะ ปีที่แล้วก็มาปีนี้ก็มานะคะ ใช่ไหมคะน้องเกล
ค่ะ
อ่า
วันนี้มีความตื่นตาตื่นใจไงบ้างคะเห็นเมื่อกี้แบบโอ้ยร้องจะไปเล่นแล้ว
ก็ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปดูข้างในนะคะ แต่ว่าดูเห็นรับมาจาก brief เนี่ยก็แบบว่าบีดักแบบฉ่ำมากเยอะมาก น้องเกลก็ตื่นเต้นค่ะ
มีสไลเดอร์ด้วย
น้องเกลอยากเล่นอะไรคะน้องเกลอยากไปเล่นอะไร
สไลเดอร์
อ่
เอออยากเล่น
ก็คือเตรียม
าพร้อมไหม
สไลเดอร์
มาเล่นสไลเดอร์เลยเนาะใช่ไหมคะ
วันนี้
บ้านลมใช่ไหมคะเออค่ะ
บ้านลม ค่ะ
น้องเกลน้องเกลจำคำขวัญวันเด็กได้ไหมคะ
ไม่น่ามีว่า
เออวันนี้วันเด็กน้องเกลคำขวัญวันเด็ก
คำขวัญวันเด็กอะไรนะ
จำได้ไหมลูก
อะไรนะคะ
รักชาติไทยใส่ใจโลก
เออ
เออ
โอเคค่ะ
อ่ะพี่ชมครับมันวันเด็กอะเนาะมันแบบ
ซึ่ง อ่า
มันมีกิจกรรมให้เล่นเยอะมากเลยที่ไอคอนสยามอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเหมาะยังไงบ้างสำหรับ
ค่ะ
กับการที่พาลูก
เทศกาล
ก็เหมาะยังไงชมว่ามันก็สะดวกดีอะนะคะแล้วก็ เด็กๆก็ได้มา entertain ได้มามีแบบอีเวนต์ตรงเนี้ยที่แบบมันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พอคุณพ่อคุณแม่เริ่มยมละก็เดินเข้าห้าง
อ่
หาอะไรรับประทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วข้างในก็ยังมีกิจกรรมพิเศษที่แบบว่า
อ่า
รองรับครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นแบบเหมือนเป็น destination ของครอบครัวอะไรเงี้ยที่มันก็สะดวกดีค่ะค่ะ
อ่าค่ะกับกิจกรรมวันเด็กเราบีบน้องไงบ้างแบบน้องเข้าใจไหมว่าวันนี้คือวันเด็กอะไรอย่างงี้
เออวันนี้ของเรา
ก็บอกว่า <laughs> น้องรู้จักวันเด็กไหม
อ่ายังไงคะ
รู้จักวันเด็กไหมคะ
เออหนูรู้จักไหม
จาก
เออ
อ้าว
มันคือวันอะไรลูก
แสดงว่าหนูจะได้มาเล่นเหรอคะ
แต่สำหรับเกลทุกวันก็คือวันเด็กอะค่ะ
วันเด็ก <laughs>
ทุกวันคือวันของเกลใช่ไหมคะ
น้องเกลวันเด็กค่ะวันเด็กคือวันอะไรคะ
วันไหว้เด็ก
วันไหว้
วันไหว้เด
วันว่าเด็ก็
เด็ก
ก
เหรอ
เออ
เออ
วันไหว้เด็กโอเค
เออ เออ พี่ชมคะพี่ชมฝากนิดนึงครับสำหรับ
ค่ะ
อ่ะฝาก
กิจกรรมของที่ไอคอนสยามวันเด็ก
ค่ะก็ฝากนะคะก็
ไม่มีอะไรค่ะลมมันแรงนะคะทุกคน นิดเดียวนะจ๊ะโอเคแม่ต่อเลยจ้ะแม่
โอเค
แป๊บหนึ่งนะ
โอเคแม่
น้องเกล
โอเคได้
ตกใจไหมลูก
ค่ะก็เดี๋ยว
ถ้าวันนี้กลับบ้าน
อ่ะ
ได้ค่ะได้เอากลับบ้านได้ค่ะก็เดี๋ยวเนี่ยค่ะเดี๋ยววันนี้ข่าวออกไปนะคะก็ยังมีเวลาเหลือนะคะก็หลายหลายๆครอบครัวที่ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำกิจกรรมอะไรวันเด็กนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่หนูขอดู จากมืดเลย
ขออยู่จนมืดเลยเหรอคะ
อ่า
เดี๋ยว
คือ
ไหวเหรอลูกไหวเหรอ
จะเล่นทั้งวันเลย
คุณแม่คิดดูก่อนแต่ว่าก็ใครที่ยังคิดไม่ออกนะคะก็มาเจอกันได้ที่ไอคอนสยามค่ะรับรองว่าน้องๆก็แบบว่าสนุกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันนี้อากาศดีด้วยนะคะที่สำคัญเลย
ดีเลยค่ะแม่
วันนี้อากาศดีแบบว่าแล้วกิจกรรม outdoor ก็คือมันเหมาะอ่ะมันเหมือนวันนี้มันแบบ เขียนบทมาให้สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะก็มาเจอกันได้ริมน้ำอากาศเย็นสบายแล้วก็มี
มันคือแม่เหล็ก
มันคือแม่เหล็ก <laughs> แล้วก็มีบีดักมากมายนะคะเชื่อว่าน้องๆต้อง happy ค่ะ
อืม
โอเคอ่ะแม่ขอถามล่าสุดก่อน
ไปทริป
ขอ
ค่ะ
ล่าสุดคุณแม่
วางก่อนนะขอ
อ่ะ
ได้เลยค่ะ
วางก่อน
ถามแม่ก่อนนะคะแม่จะไม่ไหวแล้ว
ได้เลย
โอเคค่ะ
แม่คะล่าสุดกับทริปนี้ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าตามใจเจ๊เกลไหมคะ
เขาเรียกว่าเป็นของซีอีโอสาวหรือเปล่าคะที่
<laughs>
รู้สึกว่าจะมีความสุขที่สุดเลย
ก็จริงๆก็ happy กันทุกคนละค่ะเพราะว่า
เออ
เด็กชายก็ happy อยู่แล้วเพราะว่าน้องชอบสกีแล้วก็ชอบอากาศเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็ แม่ก็ happy พ่อก็ happy เพราะว่ามันแบบ เราไปเวลาบ้านเราเวลาเดินทางก็จะค่อนข้างไปกันนานนิดนึงเพราะว่า จังหวะเวลาจะไปมันก็ค่อนข้างทุลักทุเลด้วยความคนเยอะเดินอะไรเงี้ยก็ไปก็จะอยู่กันนานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ slow life
อา
ไม่คิดอะไร
รอบ
วันๆแม่ไม่ต้องตัดสินใจอะไรเลยไม่ต้องใช้
<laughs> อารมณ์ดี
ไม่
เด็ก
อารมณ์ดี
ไม่ต้องใช้แบบ ไม่ต้องคิดเยอะอะไรเงี้ยใช่ไม่ต้อง
ว่าแพลนเป็นยังไง
plan อะไรตื่นแล้วก็แบบ ค่อยว่ากันไปทีละวันอะไรเงี้ย
คนเห็นแซวบอกว่าน้องเกลพาครอบครัวไปเที่ยว
เออ
อ๋อค่ะ
วันนี้เขาเรียกว่าตอบ
พางานพาครอบครัวไปเที่ยว
สมนาคุณครอบครัว
เออ
อ๋อค่ะ
ซี
โบนัสประจำปี
ค่ะ ค่ะ
โบนัสครอบครัว
ว่ากันไปว่ากันไปจ้ะ
แล้วครับแล้วเด็กๆสนุกกับหิมะขนาดไหนบ้างครับพี่ชม
ไป
ก็สนุกค่ะก็สนุกแหละ ก็คือเด็กชายเขาชอบอยู่แล้วเขาชอบสกีอะไรเงี้ยค่ะนี่เขาก็ตื่นเต้นที่ได้เห็นหิมะแต่ก็มีแบบ เหมือนเขาเคยเจอแบบที่มันเยอะกว่านี้
อา
แบบอย่างเวลาไปนิเซโกะอะไรเงี้ย
ครับ
เปิดประตูมาหน้าบ้านมันก็แบบฟูเลยอันเนี้ยที่นี่มันแบบเหมือนมันต้องขับขึ้นเขาไปนิดนึงเพื่อที่จะเจอแบบเยอะๆอะไรเงี้ยก็แกก็จะแบบ นิดนึงแต่ว่าโอเคก็พยายามหาอะไรให้เขาทำในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไปกี่วันคะรอบนี้แม่
โหเป็น10 วันเหมือนกัน
ว่า
ค่ะออกตั้งแต่วันที่28
อ่า
แล้วเราถึงเช้าวันที่9แต่ว่าเราเดินทางกันแบบ
อ๋อ
ค่อยๆไปอ่ะแบบไม่รีบอย่างเงี้ยค่ะเหมือนพักตามเมืองตามอะไรอย่างเงี้ย
หาอะไรทำไปด้วยอย่างงี้ใช่ไหมแม่
ใช่ก็คือเหมือนแบบเหมือนเราลงเครื่องแล้วมันต้องขึ้นเขาไปอ่ะเราก็แบบพยายามไม่รีบมากเพราะว่า เดินทางขึ้นเขาแล้วแบบรถบัสอะไรเงี้ยมันอันตรายก็จะแบบ
อืม
เหมือนจอดแล้วก็ให้คนขับแบบไม่ต้องรีบ
เด็กๆเขาก็เข้าใจปรับตัวได้เพราะว่าอากาศอะไรค่อนข้างที่จะแบบ
อ๋ออากาศนะเขา get อยู่แล้วแต่ว่าไอ้ประเภทแบบไปถึงช้าแบบว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะมีตั้งคำถามว่านั่งรถอีกกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย
อ่า
<laughs> อยากเล่นแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแม่
ใช่ใช่
ที่หลังจากนั้นแล้วเห็นว่าคนก็แซวๆว่าพ่อน็อตอย่างเงี้ยรับบทหนักเหมือนกันเดี๋ยวต้องแบกบ้างต้องอุ้มบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
รอบนี้ปีนี้ต้องบอกว่าปีนี้
อุ้ย ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะไม่เท่าไหร่หรอก
แต่ไปเที่ยวรอบนี้ก็คือแบบมีมีมภาพต่างๆทุกคนแชร์
เยอะมากแม
เยอะมากเลยนะทั้งแบบพ่อน็อตเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ชมรู้สึกไงบ้าง
่
ก็อาจจะแบบเหมือนมีน้องไปด้วยกันก็มีคนช่วยถ่ายอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าแม่ไม่ได้มีแบบมีผู้ช่วยไปหรืออะไรไปก็อาจจะไม่ค่อยมีคอนเทนต์ใช่ไม่มีเวลาถ่าย
อา เออ
แต่เหมือนปีนี้กับแบบเกลเขาแบบว่าเหมือนรับรู้มากขึ้นหมายถึงว่าเข้าใจมากขึ้นมากมากไหมแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบ
ค่ะ ค่ะ ก็รู้แหละเพราะว่าเด็กแบบชมเชื่อว่าหลายๆบ้านก็จะเหมือนกันคือถ้าน้องที่โตกับพี่อ่ะเหมือนกับว่ามีพี่อะไรเงี้ยมันจะ เขาจะไปเร็วอ่ะเราจะรู้สึกเลยว่าโอ๊ยตอนเลี้ยงพี่ที่แบบว่าไม่ได้มี มีเด็กเล่นด้วยมีอะไรด้วยอะไรเงี้ยแรงขับเคลื่อนในการที่เขาแบบว่าอยากจะโตอยากจะทำได้เท่าพี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบไม่เหมือนกัน
อ๋อแต่
อันนี้คือเขามีแบบพี่ชายสองคนใช่ใช่มันก็จะแบบ
พี่ชายเขาเล่นด้วย
นะนิดนึง
อย่างทริปนี้คนที่ทำงานหนักที่สุดก็คือรีวิวทุกอย่างเลยค่ะ
แต่ทุกคน
ใช่
แม่ยังไงคะ
เขาบอกว่าสม
คือชมงงมากว่าเจี๊ยบเอาไปทุกอย่างแล้ว
ทุกอย่าง
<laughs> เอา
เขาบอกว่าสมนาคุณครบม
คนไปทุกอย่าง
นางมีแบบเจ็บใจด้วยนะว่า
าก
ลืมอะไร
ฉันลืมอะไร
นางลืม
เออ
ลืมบางสิ่งบางอย่าง
นางลืมอะไรอย่างเงี้ย
แต่รอบนี้เขาก็
เอาไปไม่ครบนั่นน่ะ
แต่รอบนี้พรีเซนเตอร์เขาทำงานครบนะคะหมายถึงว่าทำงานเต็มที่มาก
ทำงานเต็มที่ค่ะที่ระเบียงทุกวัน
เออ ก็คือแบบว่าเขาเรียกว่ารู้เลยโดยอัตโนมัติพรีเซนเตอร์
ก็ อาจจะมีแบบว่าบ่นๆนิดนึงเหมือนกันมีบ่นไหมคะป้าเจี๊ยบรีวิวของบ่นแต่ป้าก็จะแบบไม่ได้
เออ
ต้องแบบต้องรักทุกคน
อ่า
ต้องรักลูกค้าทุกคนเลย
ก็คือลูกค้ายังเข้าได้เรื่อย
ยังเข้าได้เรื่อยๆ
ยังเหมือนเดิมยังประกาศเหมือนเดิมนะแม่ว่ายังมาต่อได้เนาะ
<laughs> ยังมาต่อได้ค่ะยังต่อได้
โอเค เวลาลูกสาวฉันกดลงแหละแป๊บนึงเนาะ
เท้านางเขี่ยไง
ค่ะโดนค่ะ
ขยับมาหน่อยไหม
แม่นั้นหนูขออีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเป็นไวรัลเหมือนกันล่าสุด CEO มีแบงค์สีเทาเป็นของตัวเองแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
ล่าสุดทำงานมาทั้งปี
ค่ะ
รีวิวหน่อยค่ะเป็นไงคะวันนั้นเก็บเลยค่ะ
น้องเกล แบงค์สีเทามันเป็นยังไงคะ
มีกี่ใบแล้วคะตอนนี้
เออมีกี่ใบ
มีหนึ่งใบ
หนึ่งใบแล้วแล้วสีเขียวมีกี่ใบแล้วลูก
สีเขียวมีเป็นปึก
สีเขียวเป็นฝึกชอบสีเขียวเหรอครับ
เออ
<laughs> ใช่เพราะว่า
สีเทาเก็บไว้ตอนไหนตอนนี้สีเทาเก็บไว้อะไร
ๆตอนนี้อยากได้สี
สีเทาอยู่ในตู้เซฟลูก
อะไรมากกว่ากัน เออ
อยากได้สีอะไรเพิ่มนะ
อยากได้
อยากได้สีเท
อยากได้สีเทา
สีเทาแล้ว
า แล้วตอนแรกบอกจะเก็บเงินไปซื้อของขวัญนะให้คุณแม่ได้ยัง ครบยังครบจำนวนยัง ยัง
อ่า
เออ
อ่ะพี่ชมครับขอเรื่องนึงครับคือแบบในพอในยุคสมัยเนี่ยอยากให้พี่ชมแนะนำแบบเรื่องวิธีการเลี้ยงลูกกับยุคโซเชียลยุคสมัย
อืม
จ้าจับไว้จับไว้
ว่าแบบมุมมองของพี่ชมเป็นยังไงบ้าง
ยุคโซเชียลเหรอ
ใช่ครับ
คือของชมอะก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่า ปิดกั้นนะค่ะไม่ได้ปิดกั้นคือ อันนี้ชมว่ามันแล้วแต่บางบ้านอะคืออย่างบางบ้านอะเขาก็จะแบบว่าไม่ได้สกรีนคือไม่ได้เลย
ครับ อืม
แท็บเล็ตมือถืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้แต่ชมก็มองว่า มันปิดกั้นไม่ได้แล้วเราเองอะ คือแม่เขาอะเป็นคนที่เรียกว่ายังไงอะเราก็สร้างรายได้จากโซเชียลถูกไหมคะเพราะว่าเราสร้างตัวตนเราสื่อสารกับผู้ติดตามเราผ่านตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ให้เขาซึมซับว่าเนี่ยคือวิธีการใช้โซเชียลของแม่นะคืออย่างพี่สายพี่พาตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วก็จะเริ่มสอนแล้วว่าเราใช้แบบว่าเราใช้ประโยชน์จากมันแต่เราไม่เป็นเหยื่อมันอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อา อืม
ก็แต่ก็มีบ้างอะที่แบบเหมือน บางทีเราอยู่ว่างๆเรายังหยิบมือถือมาไถเลยถูกไหมคะอย่างเด็กอย่างเงี้ยแบบว่า
ครับ
ขึ้นรถนานๆหรืออยู่ในร้านอาหารอะไรเงี้ยชมก็ ให้แต่ว่าเราก็ควบคุมคอนเทนต์อะไรเงี้ยค่ะอย่าง YouTube มันก็จะมี YouTube เด็กอะไรเงี้ยใช่ไหมคะหรือว่า
อา
ประวัติการ search ดูว่าเขาดูอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยก็คือจะขึ้นตรงเราก็จะเห็นหมดว่าแก search อะไร พวกเกมเกิมอะไรที่โหลดในแท็บเล็ตเขาอะไรเงี้ยเราก็จะดูว่า มันมีเกมอะไรบ้างเราให้เล่นไหมแล้วก็เราก็เวลาที่เราไม่ให้เล่นอะไรเราก็จะอธิบายหมดเลยว่า
เพราะอะไร
เพราะอะไรซึ่งเขาก็โอเคนะเขาก็โอเคคือเราให้อิสระเขาประมาณนึงแต่ว่าเราก็ต้องแชร์ทุกอย่างกันด้วยแต่ว่าก็ บางคนก็จะแบบว่าอุ้ยทำไมให้ลูกดูอะอะไรเงี้ยชมว่ามันแบบมัน สำหรับชมว่ามันปิดกั้นไม่ได้แล้วก็บางทีเรารู้สึกว่าอะถ้าสมมติว่าเขา เหมือนเขาทำหน้าที่เขาแล้วทำการบ้านเรียนพิเศษการบ้านไม่มีเนาะ แต่ว่าไปซ้อมกีฬา ไปซ้อมดนตรีทำอะไรของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีช่วงเวลาของเขาที่เขาได้ทำที่เขาอยากแบบ อยากอยู่ใช
อาจอย่
อะไรเงี้ยก็จะมี limit ให้อะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนมีข้อเสนอ
แต่ก็ชมว่าแต่ละบ้านมันก็ไม่เหมือนกันนะ
เหมือนมีข้อเสนอว่าแบบอาจจะต้องทำอันนี้ก่อนถึงจะอะไรอย่างงี้
ก็อยู่ต้องทำสิ่งที่อยู่ต้องทำอย่างเช่นวันนี้ถ้าคุณต้อง ซ้อมกีตาร์คุณต้องซ้อมเปียโนหรือว่าคุณต้องไปขี่ม้าคุณต้องไปตีเทนนิสคุณต้องไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ ทำให้เสร็จ
ทำหน้าที่ตัวเอง
ทำหน้าที่ของตัวเองให้เสร็จแล้วก็ มีเวลาเท่านี้ถึงเวลานอนก็มานอน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งตัวน้องๆเข้าใจ
โอ้เขาเข้าใจ
ดี
ก็เข้าใจแต่ถามว่าบางทีมีอิดออดไหมมันมีบ้างช่วงมันแบบมันเป็นเรื่องปกติ
เออ
ผู้ใหญ่ยังติดจอเลยเนี่ยถูกไหมคะเพียงแต่ว่าเราให้เขาเข้าใจยังไงว่าเอ้ยอันนี้มัน
เออ
AI นะหรือว่าชีวิตของคนที่อยู่เห็น ในโซเชียลมีเดียที่อยู่เห็นว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่เขาเห็นที่เขาเป็น creator อันนี้คือคอนเทนต์นะมันอาจจะไม่ใช่ชีวิตจริงเขาทั้งหมดอยู่ดูแม่ดิอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่แม่ทำเป็น คือเหมือนพยายามสร้างค่านิยมให้เขาเข้าใจว่าไอ้โลกเนี้ยมันเป็นเหมือนมันเป็นโลกคู่ขนานอ่ะมันไม่ใช่ชีวิตจริงเราอ่ะมันเหมือนมันเป็นอวตารมันไม่ใช่ก็ ใช่อวตาร
อวตาร
อา
คือพยายามแบบแต่ว่า ให้ค่อยค่อยซึมซับเพราะว่าก็ยังเด็ก
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
แต่ว่าก็เริ่มใส่แล้วว่า มันไม่ใช่มันไม่ได้จริงเสมอไปนะอะไรเงี้ย
ก็คือเหมือนแม่ก็สอนไปในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็สอนค่ะคือก็เราก็บอกว่าใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ใช้ให้มันเป็นประโยชน์แต่ว่าเราก็จะบอกเขาว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
โอเค
โอเคน
ขอบคุณ
จ้าขอบคุณค่ะ
ะโอเคค่ะ คนสู้
พี่ชมขอภาพนิ่ง
ขออนุญาตเปิดทาง
มือถือหน่อยนะคะ โอเคค่ะหนึ่งสองสาม